พูดถึงสินค้ากลุ่มแรกก่อนนะคะ กลุ่มนูทินอลฉันมั่นใจว่าสินค้ากลุ่มนี้น่าเป็นกลุ่มที่หลายท่านทานแล้วหลายท่านทานแล้วแทบทุกตัวเลย แล้วก็หลายท่านเห็นผลจากการทานสินค้าตระกูลนูทินอลชัดเจนมากๆ จริงๆ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตระกูลนูทินอลนะคะแบ่งออกเป็นหลายหมวดที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพแตกต่างกันไปนะคะ อย่างกลุ่มแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นเซตที่เกี่ยวกับเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะบล็อกแล้วก็ burn เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย แล้วก็ดูแลรูปร่างดูแลสัดส่วนอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่จะพูดถึงเลยนะคะ ได้แก่ตัวไฟโตวีนะคะไฟโตวี1กล่องเนี่ยมีทั้งหมด 15 ซองนะคะ การทานส่วนใหญ่ตามคำแนะนำนะคะ ก็คือเราชงใส่น้ำประมาณ 120 ถึง 150 ml นะคะ สามารถชงได้ในน้ำเย็นจัดได้เลยนะคะ น้ำ1แก้วนะคะ ต่อไฟโตวี1ซอง ชงทานก่อนนอนค่ะ แล้วก็ไฟโตวีส่วนใหญ่จะออกฤทธิ์นะคะ ภายใน 8-12 ชั่วโมง ตัวไฟโตวีนะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือ 1 เป็นดีท็อกซ์ที่รสชาติอร่อยมาก ตัวนี้จะเป็นรสกีวีนะคะ ทานง่าย ตัวนี้จะมีใยอาหารจากผักแล้วก็ผลไม้นะคะ แต่จุดหลักที่ทำให้ไฟโตวีเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ชัดเจนเลยก็คือเขาจะมีในส่วนของไคโตซานด้วยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยดักจับไขมัน แล้วก็หลายท่านทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าท้องยุบลงระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ จริงๆตัวดีท็อกเนี่ยจุดหลักนะคะ 1เขาจะช่วยเพิ่มใยอาหารนะคะ ในระบบของการขับถ่าย ดีต่อการขับถ่ายแน่นอนตัวนี้นะคะ ข้อที่2ค่ะ เขาจะช่วยให้การดูดซึมสารอาหารดีขึ้นนะคะ เมื่อลำไส้สะอาดเนี่ยการดูดซึมก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับแน่นอนนะคะ และจุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญอย่างที่ชนบอกไว้ก็คือไฟโตวีเนี่ยเป็นรสกีวีถือว่าเป็นดีท็อกที่รสชาติอร่อย แล้วก็ชงง่ายชงสะดวกทานง่ายมากๆ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ burn ไขมันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว Nutrinal Coffee ตัว Nutrinal Coffee เนี่ยมี 2 รสชาติด้วยกัน อย่างกล่องสีเขียวที่ชนถือนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Brazilian Arabica นะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้ารสชาติดีนะคะ รสชาติกลมกล่อมเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว แต่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องสีเหลืองนะคะ ตัวนี้จะเป็น Classical Hazelnut ตัวนี้จะรสชาติหอมหวานมันเหมาะกับคนที่เพิ่งทานกาแฟใหม่ๆ หรือว่าไม่ชอบรสชาติความขมของกาแฟนั่นเองนะคะ จุดเด่นของตัว Nutrinal Coffee นะคะ ตัวจุดเด่นเลยก็คือ 1 ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าอย่างที่บอกค่ะ คาเฟอีนต่ำนะคะ เหมาะกับคนที่ยังไม่เคยทานกาแฟหรือว่าเริ่มทานกาแฟใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟผสมคอลลาเจนด้วย และเป็นคอลลาเจนเกรดคุณภาพนะคะ ที่สามารถทนความร้อนได้ถึง 120 องศา เพราะฉะนั้นสามารถชง Nutrinal Coffee ในน้ำร้อนโดยที่คอลลาเจนไม่เสียคุณภาพไปนะคะ จริงๆตัวนี้นะคะชนแนะนำลูกค้าส่วนใหญ่ว่า ก่อนอาหารมื้อเย็นเนี่ยอย่างน้อยนะคะครึ่งชั่วโมงสามารถทานได้1แก้วก่อนเลยส่วนมื้ออื่นก็แล้วแต่ตามสะดวกที่ใครอยากทานกาแฟเวลาไหนนะคะเพราะที่สำคัญนะคะใน Nutrinal Coffee เนี่ยจะมีสารสกัดจากฮูเดียค่ะตัวนี้จะเป็นใยอาหารด้วยนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยลดความอยากอาหารนะคะมันก็จะทำให้เราสามารถทานอาหารมื้อนั้นได้น้อยลงด้วยนะคะเป็นการควบคุมอาหารแบบธรรมชาติไปในตัวด้วยแล้วก็สารสกัดที่สำคัญใน Nutrinal Coffee นะคะตัวแรกก็คือสารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของไขมันใหม่นะคะถั่วขาวเนี่ยจะมีส่วนช่วยในกระบวนการนะคะการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันนั่นเองยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเราทานข้าวไป1จานสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะช่วยกำจัดแป้ง 66% ออกมากับอุจจาระค่ะส่วนอีก 34% เนี่ยจะเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานใช้ในร่างกายนั่นเองนะคะสารสกัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะคะกับตัวบล็อกในเรื่องของการบล็อกแป้งบล็อกไขมันในส่วนของตัว burn นะคะสารสกัดที่สำคัญจะเป็นตัวของ L-Carnitine ตัว L-Carnitine นะคะจะช่วยดึงไขมันที่เราสะสมไว้ในร่างกายเป็นไขมันเก่านะคะนำมาเผาผลาญใช้เป็นพลังงานใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้หุ่นเรากระชับขึ้นเพรียวขึ้น firm ขึ้นนั่นเองใน ตัว Nutrinal Coffee จะมี2ไซส์นะคะถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กเนี่ยจะอยู่ที่10ซองนะคะแต่สำหรับตัว อาราบิก้าตัวนี้นะคะก็จะมี2ไซส์ด้วยกันก็คือจะมีไซส์ใหญ่ตัวนี้จะอยู่ที่30ซองนะคะแล้วก็จะมีไซส์เล็กอยู่ที่10ซองนั่นเอง